โอ้โดนโดนตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับ มามาอีกตัวแล้วครับ ไซส์สวยอยู่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ในช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับ ก็วันนี้ ก็มาเจอกันอีกแล้วหลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่หลุดไปวันนี้ก็เลยมาขอซ้ำหมายเดิมนะครับ ก็จะดูว่ามันจะได้โดนซ้ำหรือว่าโดนช้ำนะครับ <laughs> ก็รอ ก็รอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมั่งก็เดี๋ยววันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับครึ้มครึ้มก็เลย ลองมาลองดูครับเพราะเพราะชอบนะครับ เห็น คราวที่แล้วหลุดไปนะครับ เบ็ดค้างคราวนี้ก็เลยมาขอแก้มือนะครับ ว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเฮ้ยเนี่ยครับ คราวที่แล้วก็หลุดไปก็หมายเดิมครับ หมายเดิมที่เดิมแต่เวลาใหม่วันใหม่ ก็ลองดูก่อนครับ ก็คราวนี้จะมีตัวให้เห็นไหมก็ฝากติดตามนะครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับครับก็เดี๋ยวมาตกปลากันเลยครับ จะมีตัวไหม เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ แล้วก็ <laughs> ลุ้นตัวปลากับลุ้นฝนนะครับ เพราะว่าอากาศครึ้มอากาศครึ้มมากนี่ก็ระยะเดิมนะครับสามหกกับไม่ตายนะครับระยะสามหกไม่ตายเหมือนเดิมเหยื่อก็เดิมๆครับขนมปังปั่นตามร้านค้าทั่วไปขนมปังปั่นกะลำปั่นละเอียดครับดูกันจะมีตัวไหมเห็นจริงไหมโอ้โดนโดนตัวแรกตัวแรกมานะครับตะเพียนไซส์สวยฮะตะเพียนไซส์สวยครับ ตัวโตเหมือนกันนะฮะตะเพียนไซส์สวยครับไซส์สวยๆไปเก็บครับเก็บ อึ๊บเอ้ามีโดนครับ นี่ครับปลาหมอหมอแบนครับตัว ไซส์ก็สามนิ้วครับ สามนิ้วตัวเล็กแต่ก็ยังเก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อน ปลาหมานของเรา โดนครับโดน มาอีกแล้วครับไซส์เดิมครับ ไซส์เดิมนั่นเลยนี่จะปลาหมอ โดนครับโดน อุ้ยตัว ดูครับตัว ตัวกระจายนี่ เก็บไว้ก่อนครับ โดนครับโดน ปลาอะไรครับปลาอะไรปลาอะไรครับ มีไซส์ปลา ปลาอะไรครับโอ้มีไซส์มีไซส์สวยครับ ครับ ปลาตะเพียนครับมีไซส์ ไซส์สวยๆอยู่ นี่ครับฝ่ามืออยู่ ตะเพียน สวยๆครับ วันนี้ไม่ค่อยเห็นปลาดีดเลยนะครับปลาดีดน้ำเลยปลาขึ้นน้ำ แล้วก็ ไม่รู้จะเป็นไงครับเพราะว่าฝนก็ครึ้ม ฟ้าก็ครึ้ม ปลาก็ไม่ค่อยเห็นดีดน้ำ เฮ้ยจะมีตัวให้เห็นไหมนะตัวโตๆแต่ตัวไซส์เล็กมีนะครับ โอ้ยปลาอะไรวะ โดนปลาหลอกครับ มามาอีกตัวแล้วครับ ไซส์สวยอยู่ ไม่ได้เปิดกล้องครับเมื่อกี้ก็ลืม ลืมเปิดกล้อง อุ้ยไซส์ไซส์สวยอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้เอาสวิงมาอีกแล้วครับสวิงอยู่ สวิงอยู่บนรถนะครับอันนี้ ขึ้นมา ดูครับตะเพียนไซส์ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับตะเพียน อุ้ย ก็ได้ตะเพียนสามตัวนะครับ ตะเพียนสามตัวและไซส์สวยๆอยู่ แต่ยังตามหาตัวที่หลุดวันนั้นไม่เจอนะครับยังไม่เจอ เป้าหมายคือตามหาโทฟี่ตัวที่หลุดวันนั้นนะครับ อยากเจอ ไม่รู้จะมาให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ครับผม เอ่อ ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ดูบรรยากาศครับตอนนี้ฝนตก ฝนตก ครับก็ดูครับตอนนี้ <laughs> ฝนได้ตกแล้ว ดูท้องฟ้าครับก็คงต้อง น่าจะ คงพอแค่นี้มั้งครับวันนี้ โอ้ปลาปลาปลากินปลากินครับดูปลากินปลากิน ปลากินไป ปลาอะไรครับห่อปลาตะเพียนครับ ครับปลาตะเพียน โอเคครับคงต้องเก็บเก็บของกันครับเดี๋ยวสักครู่ ขออนุญาตเก็บของครับแป๊บนึง ครับก็เมื่อกี้ฝนไปปล่อยมาครับว่าจะเก็บของแต่ตอนนี้หยุดแล้วครับ ก็เลยขอนั่งต่ออีกสักพักนึง หาโทฟี่เจอกันครับขอหาโทฟี่ให้เจอกัน ครับตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วครับ เริ่มเงียบครับ ไม่รู้ว่าเริ่มกี่โมงแล้วไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอากาศมันครึ้ม มองไม่เห็น ดวงอาทิตย์เลยครับ สักสักพักก็คงต้องเก็บของครับ ผมตามไม่เจอ เดี๋ยวคงได้มาแก้มือใหม่แน่ครับ เพราะว่า มาแก้แค้นรอบนี้ สงสัยจะเป็นไอ้นี่ครับ โดนฝังแค้นครับ สงสัยต้องได้มาอีกครับ แต่ เมื่อไหร่นั้นก็คอยติดตามนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงเก็บของครับ เดี๋ยวขอ ตกไปสักพักครับ มันเริ่มเงียบ มันเริ่มเงียบ ครับช่วงปลาเงียบๆเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาไปดู ลูกพี่ผมนะ ลูกพี่ผม ลูกพี่ผมนอนนะครับ ก็ดูครับมาเฝ้าครับ เดี๋ยวไปดูครับ เฝ้าครับเป็นยังไงครับ สบายใจครับ เหมือนบ้านตัวเองเลยครับ สบายใจมาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูกพี่ สบายใจ สบายใจดูนอนสบายใจครับ หงายท้อง หงายท้องก็สบายใจเลย แหม มา มาด้วยนะครับ แต่ เหมือนบ้านตัวเองครับ ได้เต็มที่ <laughs> ให้สนใจครับ ข้างนอกก็ ตอนนี้ก็พามาดู ครับ มาดูตกปลาต่อครับ โดนอยู่ครับ แต่เหมือนเดิมครับ ตัวใจเหมือนเดิม ไปใจใจ ตัวเล็กครับ ไป ตัวโตไม่รู้ไปไหนหมดครับ ไม่โดน ปลาไซส์เล็กโดนยากครับโดนยาก สวัสดีครับก็ วันนี้ก็คงสิ้นสุดการตกปลาของผมเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยววันนี้ชมผลงานครับอุปกรณ์ก็เก็บเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวชมผลงานครับวันนี้ก็ ที่เห็นก็มีได้สี่ห้าตัว ตอนที่ไม่เปิดกล้องก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับสักสองตัวมั้ง ก็เลยมาดูนะครับ แต่วันนี้ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับมาตาม ตามอะไรนะเขาเรียกว่า ตามล้างแค้น นี่ครับปลาตะเพียนไซส์โตๆนะครับ ไซส์โตๆอยู่ประมาณสี่ห้าตัว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปลาหมอ ส่วนปลาหมอก็น่าจะ ไซส์ก็ไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวครับก็ คิดดูอีกทีครับอาจจะอาจจะปล่อย เพราะปลาหมอไซส์ อืมไซส์เล็กไปนิดนึง ก็เดี๋ยวปลาหมอเดี๋ยวผมปล่อยครับ ก็เอาไปแต่ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนก็ ไซส์สวยครับได้ประมาณ ห้าตัว ปลาตะเพียนห้าตัว ไซส์สวยครับ โอเคครับเดี๋ยว พบกันใหม่หมายนี้ก็คง เอ่อหมายนี้ก็คงต้องดูอีกทีนึงครับว่าคงต้องได้มา ตามหาโทฟี่เหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อไหร่นั้นก็คงอีกสักพักครับตอนนี้ก็คงอาจจะไป หาดูหมายไหนก็ฝากติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่ง ครับผมลาแค่นี้ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ปล่อย อันนี้ก็ปล่อย ปลาหมอปล่อย เดี๋ยวโตๆแล้วมาเจอกันใหม่ สำหรับปลาหมอ นี่ก็ตัวเล็กไปหน่อย เป็นคนชอบชอบกินปลาหมอนะครับ แต่ ขอ ขอปล่อยก่อนเพราะตอนนี้ตัวเล็ก โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ปลาตะเพียนล้วนๆโอเคสัก รวมกันได้ได้สักโลครึ่งได้มั้งฮะเพราะตัวโต ครับผม นี่ครับ